สวัสดีค่ะขายรถสายอิ๋วกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ขอเอาใจวัยรุ่นกระบะซิ่งกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะบอกว่าซิ่งได้จะต้องไม่เปียกด้วยนะคะ กับคันนี้นะคะ ISUZU All New Blue Power 1.9 DDI นั่นเองค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะคันนี้นะคะ จริงๆแล้วของเขานะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ แต่ว่าเจ้าของเก่าของเขานะคะ โหลดเตี้ยมาให้แล้วจัดทรงหล่อๆมาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มีไฟ LED มาด้วยนะนี่ ไฟตัดหมอกข้างล่างก็มีมาให้นะคะ พร้อมขอบโครเมียมนะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ นี่ล้อแต่งมาแล้วนะคะ เป็นล้อเวล5ก้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่บอกว่าเอามาโหลดเตี้ยแล้วจัดทรงแบบสวยๆกันมาแล้วนะคะ คือคันนี้เลยนะคะนี่ Hi-Lander นะคะ ชัดเจนนะนี่กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ สีโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมาให้แล้วด้วยนี่นี่นี่ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มี keyless entry มาให้แล้วด้วยนะไปดูโครงสร้างข้างในกันดีกว่า เพื่อการันตีนะคะ ว่ารถเรานะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอน คันนี้เป็นตัว cab นะคะ สามารถเปิด cab ได้แบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเม็ดอาร์ตนะคะนี่รถเราไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนเห็นไหมคะอาร์ตยังสวยๆนะนี่นี่ไล่มาเลยไล่มาเลย อุ้ยมันจะแกะยากนิดนึงเพราะว่ารถมันใหม่จริงๆอะนะเห็นไหมเม็ดอาร์ตสวยๆเลยนะคะ ไปค่ะ ไปต่อกันที่ด้านท้ายของรถนะคะกระบะท้ายของเขานะคะเขาให้มานะคะ ใส่แม็กไลเนอร์มาให้แล้วนะคะขนของกันแบบจุๆแบบนี้นะคะอ่ะด้านท้ายนะคะ เห็นไฟท้ายแบบนี้นะคะ รู้เลยนะคะว่า ISUZU อย่างแน่นอนนะคะ นี่ DDI เห็นชัดเจนนะคะ นี่มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วด้วยนะคะ มือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ สามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะนี่ ขนของกันเป็นแบบจุๆกันไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะอ่ะไปต่อกันเลย ไปดูเม็ดอาร์ตอีกฝั่งหนึ่งเลยดีกว่านะคะ ว่ารถเรานะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ นี่นี่นี่ก่อนที่จะไปมีครีบฉลามมีไฟเบรกนะคะอ่ะมาเปิดดูเม็ดอาร์ตกันดีกว่าเนาะ เม็ดอาร์ตสวยๆเลยค่ะ นี่นี่นี่ เอาดูเม็ดอาร์ตเลยนะ ว่ารถเราไม่พลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะอาร์ตสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะอ่ะไล่ไปเลยดีกว่า อุ้ยแกะยากมากสำหรับคันนี้นะคะ แกะยากก็ไม่ต้องแกะหรอกเนาะ <laughs> นี่ค่ะอาร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะ ไปนั่งดูด้านในของเจ้า ISUZU คันนี้กันค่ะ ค่ะแล้วเราก็มานั่งภายในของเจ้า ISUZU D-MAX Blue Power คันนี้แล้วนะคะ จะบอกว่าออปชันของเขาที่เขาให้มานะคะจัดเต็มมากๆนะคะ รวมถึงออปชันพื้นฐานที่รถทุกคันต้องมีนะคะ คันนี้ครบจบในคันนี้เลยค่ะซิ่งได้นะคะ ก็ต้องหากินได้เช่นเดียวกันค่ะ มาเริ่มออปชันของเขาเลยดีกว่านะคะ นี่เริ่มที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็มี cruise control มาให้แล้วด้วยนะคะ และจะบอกว่ารถคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ เพียง 35,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่นะคะคอนโซลของเขานะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ สามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วยนะ เปิดยังไงเนี่ย นี่นะคะสามารถวางของได้นะคะ หน้าจอที่เขาให้มานะคะ เป็นจอเดิมเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะคะ ต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะนี่สามารถเสียบเขาเรียกว่าอะไรแผ่นซีดีได้อีกด้วยนะคะแอร์เป็นระบบ manual นะคะ แต่รับประกันนะคะ เย็นแน่นอนนะคะ นี่มีแบบว่า power outlet มาให้แล้วด้วยนะคะ นี่เกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์ออโต้มาให้แล้วนะตรงนี้นะคะสามารถวางแก้วได้แบบ 2 อันจุๆเลยนะคะ ช่องกลางก็สามารถใส่ของได้แบบเยอะพอสมควรเลยนะคะ และเห็นอะไรไหมคะ เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้นะคะตัดกับคอนโซลที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะทำให้ดูหรูดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ และ cab ของเขานะคะก็กว้างมากๆนะคะ นั่งกันแบบว่า 3 คนก็ยังนั่งได้แบบสบายๆนะคะ เดี๋ยวอิ๋วนะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มาค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องของเจ้า D-MAX คันนี้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะก่อนที่จะไปดูในส่วนของตัวเครื่องนะคะอิ๋วพามาดูโครงสร้างของรถคันนี้ก่อนค่ะ เพื่อการันตีนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ เห็นฝากระโปรงไหมคะ รูกลมๆพวกนี้นะคะ ยังอยู่ครบนะคะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะคะ ไล่ลงไปเลยค่ะ ทุกคนคะไปในส่วนของน็อตนะคะน็อตไม่มีการไขไม่มีการแงะใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไล่มาเลยนะคะ มาถึงแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ รูกลมยังอยู่ครบนะคะรอย mark ต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ นี่ค่ะ แต่งอินเตอร์มาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะและนี่แต่งของตัวกรองมาให้พร้อมแล้วค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะเป็น 1.9 DDI นะคะ ทุกคนค่ะ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนั่นเองค่ะ วัยรุ่น 1.9 ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทุกคนค่ะอิวให้โปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะคะ ซื้อวันนี้นะคะขับฟรีนะคะ 120 วันกันไปเลยทีเดียวค่ะ แถมฟรีประกันภัยชั้น1นะคะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปีหรือ 70,000 กิโลกันเลยทีเดียวค่ะ และวัยรุ่นแต่งซิ่งไม่ควรพลาดเลยนะคะอ่ะและที่สำคัญนะคะ ขอฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ